สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับบทเรียนวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หวังว่านักเรียนทุกคนคงพร้อมที่จะเริ่มเรียนกันแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลย บทเรียนในครั้งนี้จะเป็นการขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่คือ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 การคูณ ซึ่งในหน่วยการเรียนรู้นี้ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ 1. การคูณจำนวน1หลักกับจำนวนหลายหลัก 2. การคูณจำนวน2หลักกับจำนวนหลายหลัก 3. การประมาณผลลัพธ์การคูณ และ 4. โจทย์ปัญหาการคูณครับ บทเรียนที่เราจะเรียนรู้กันในครั้งนี้คือเรื่องการคูณจำนวน1หลักกับจำนวนหลายหลัก ตอนที่ 1 การใช้แบบรูปในการคูณจำนวน1หลักกับจำนวนหลายหลัก จุดประสงค์การเรียนรู้ของบทเรียนในครั้งนี้ 1. เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายการใช้แบบรูปในการคูณจำนวน1หลักกับจำนวนหลายหลักได้ 2. เพื่อให้นักเรียนสามารถใช้แบบรูปในการคูณจำนวน1หลักกับจำนวนหลายหลัก และหาผลคูณโดยคิดในใจได้อย่างถูกต้อง และข้อ 3 นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนครับ บทเรียนในครั้งนี้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลางวิชาคณิตศาสตร์ ดังนี้ มาตรฐานการเรียนรู้ที่ค 1.1 เข้าใจความหลากหลายของการแสดงจำนวน ระบบจำนวน การดำเนินการของจำนวน ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการ สมบัติของการดำเนินการ และการนำไปใช้ ตัวชี้วัดที่ค 1.1 ป 4/9 หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณของจำนวนหลายหลัก 2 จำนวนที่มีผลคูณไม่เกิน 6 หลัก และประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารที่ตัวตั้งไม่เกิน 6 หลัก ตัวหารไม่เกิน 2 หลักครับ การใช้แบบรูปในการคูณจำนวน1หลักกับจำนวนหลายหลัก ให้นักเรียนลองหาผลคูณของจำนวนต่อไปนี้ครับ3คูณ 4,000 ได้เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งปกตินักเรียนอาจจะต้องใช้วิธีการตั้งคูณใช่ไหมครับ แต่เรามีวิธีคิดที่ง่ายกว่านั้น โดยการใช้แบบรูปในการคูณจำนวน1หลักกับจำนวนหลายหลัก มาช่วยในการคิดครับ ก่อนอื่นให้นักเรียนพิจารณาการคูณดังต่อไปนี้3คูณ4ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน3คูณ4ได้เท่ากับ12ใช่ไหมครับ ต่อมา3คูณ40ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ3คูณ40ได้เท่ากับ 120 ต่อมาครับ3คูณ400ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน3คูณ400ได้เท่ากับ 1,200 ใช่ไหมครับ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมครับ3คูณ40ผลลัพธ์เท่ากับ120ซึ่งมี0 1ตัว ตามจำนวน0ในโจทย์คือ3คูณ40เห็นไหมครับต่อมา3คูณ400คำตอบเท่ากับ 1,200 ซึ่งคำตอบ มีจำนวนเลข0 2ตัว เท่ากับโจทย์ก็คือ3คูณ400ซึ่งมี0 2ตัว ดังนั้น นักเรียนสามารถเดาคำตอบ ของ3คูณ4,000ได้ไหมครับว่าเท่ากับเท่าไหร่3คูณ4,000ก็จะได้เท่ากับ 12,000 ครับ ซึ่ง นักเรียนจะเห็นว่า 12,000 มีจำนวนเลข0 3ตัว ซึ่งเท่ากับจำนวนเลข0ในโจทย์3คูณ4,000ครับ หรือ นักเรียนจะใช้หลักและค่าประจำหลักมาช่วยในการคิดก็ได้ครับดังนี้3คูณ4เท่ากับ12ใช่ไหมครับ ต่อมาเราจะใช้ หลักและค่าประจำหลักมาช่วยในการคิดครับ3คูณ40คำตอบได้เท่ากับกี่สิบครับ3คูณ4ได้เท่ากับ12ดังนั้นคำตอบก็จะได้เท่ากับ12 10ครับ12 10มีค่าเท่ากับ120นั่นเอง ต่อมา3คูณ400คำตอบจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ3คูณ4เท่ากับ12คำตอบก็จะได้เท่ากับ12ร้อยนั่นเองซึ่ง12ร้อยก็มีค่าเท่ากับ 1,200 ครับ ต่อมา3คูณ4,000จะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ครับ3คูณ4เท่ากับ12ดังนั้นคำตอบก็คือ 12,000 ซึ่ง 12,000 ก็มีค่าเท่ากับ 12,000 นั่นเองครับ ข้อสังเกตในการคิด หาคำตอบของ3คูณ4,000ได้ดังนี้ครับก็คือนำ3คูณกับ4ได้เท่ากับ12ใช่ไหมครับจากนั้นเติม0เท่ากับจำนวน0ของจำนวนที่คูณกันนั่นเองก็คือ 4,000 มีจำนวนเลข0 3ตัวคำตอบ ก็คือ 12,000 ก็มีเลข0 3ตัวนั่นเองครับ ต่อไปครับนักเรียนเราลองมาทำตัวอย่างกัน ตัวอย่างที่ 1 ให้นักเรียนหาผลคูณของจำนวนดังต่อไปนี้ครับ จำนวนต่อไปนี้เราจะใช้แบบรูปการคูณจำนวน1หลักกับจำนวนหลายหลักในการคิด เริ่มต้นครับ6คูณ9ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน6คูณ9ได้เท่ากับ54ถูกไหมครับต่อมา60คูณ9ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ กรณีแบบนี้วิธีคิดก็คือให้นักเรียนนำ6ไปคูณกับ9ก่อนครับ6คูณ9ได้เท่ากับ54จากนั้นให้นักเรียนเติม0ไปเท่ากับจำนวน0ที่โจทย์มี 0 1ตัวแล้วก็เติม0ต่อท้ายไปที่คำตอบอีก1ตัวดังนั้น60คูณ9จึงได้ผลลัพธ์เท่ากับ540ครับ ต่อมา600คูณ9จะได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ครับ เริ่มต้นก็ใช้วิธีคิดในลักษณะเดียวกับเมื่อกี้เลยคือนำ6คูณกับ9ได้เท่ากับ54ครับ ทีนี้จากโจทย์มีเลข0อยู่2ตัวแล้วก็นำเลข0 2ตัวไปเติมต่อท้ายที่ คำตอบของเราครับ ดังนั้น ผลคูณของ600คูณ9จึงเท่ากับ 5,400 ครับ ตัวอย่างข้อสุดท้ายครับ 6,000 คูณ 9 ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เริ่มต้นเหมือนเดิมให้นักเรียนนำ6คูณกับ 9 ได้เท่ากับ 54 ถูกไหมครับ จากนั้นที่โจทย์มีเลข0อยู่ 3 ตัว แล้วก็นำเลข0 3 ตัวมาเติมต่อท้ายที่ผลลัพธ์ของเรา ดังนี้ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าผลคูณของ 6,000 คูณ 9 จะได้เท่ากับ 54,000 นั่นเองครับ ต่อมาครับ ตัวอย่างที่ 2 ให้นักเรียน หาว่าผลลัพธ์และ ตัวเลขที่หายไปของตัวอย่างที่ 2 ได้แก่จำนวนใดบ้างครับ เริ่มต้น4คูณ8ผลคูณได้เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน4คูณ8ได้ผลคูณเท่ากับ32ถูกไหมครับ ต่อมาครับ4คูณกับจำนวนใดได้ผลลัพธ์เท่ากับ320ครับ จากข้างบนนักเรียนเห็นแล้วว่า4คูณ8ได้เท่ากับ32ใช่ไหมครับ ทีนี้4คูณ8ได้เท่ากับ32แต่ผลลัพธ์ของเราคือ320ดังนั้น4จึงต้องคูณกับอะไรถึงได้320ครับ4ต้องคูณกับ80นั่นเองครับถึงจะได้เท่ากับ320ต่อมาครับ จำนวนใดคูณกับ800ได้ผลลัพธ์เท่ากับ 3,200 ครับ นักเรียนจะเห็นว่า ผลลัพธ์ 3,200 มีเลข0อยู่ 2 ตัว ย้อนกลับมาที่โจทย์ 800 ก็มี0 2 ตัวครบแล้วครับ ดังนั้นจำนวนแรกที่หายไปคือจำนวนใดครับ ก็คือ 4 นั่นเอง 4 คูณ 800 ได้เท่ากับ 3,200 ครับ และสุดท้ายครับ 4 คูณกับจำนวนใดได้ผลคูณเท่ากับ 32,000 ครับ นักเรียนรู้แล้วว่า 4 คูณ 8 ได้เท่ากับ 32 ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ 32,000 เนี่ย มีจำนวนเลข0อยู่ 3 ตัว ดังนั้น 4 จึงต้องคูณกับเท่าไหร่ถึงจะได้ 32,000 ครับ 4 ต้องคูณกับ 8,000 นั่นเองครับ ถึงจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 32,000 เป็นไงกันบ้างครับนักเรียน หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจกันนะครับ จากตัวอย่างเมื่อสักครู่นักเรียนได้ฝึกการใช้แบบรูปในการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหลายหลักในการคิดหาคำตอบการคูณไปแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ตัวอย่างต่อไปนี้ จะเป็นการฝึกให้นักเรียนคิดเลขในใจโดยใช้หลักการของการใช้แบบรูปในการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหลายหลัก มาเป็นหลักในการคิดครับ ซึ่งจะทำให้นักเรียนคิดเลข ได้ง่ายขึ้นครับ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ตัวอย่างที่ 3 ครับ 4 คูณ 7,000 ได้ผลคูณเท่ากับเท่าไหร่ครับ วิธีการก็คือนักเรียนก็นำ4คูณ7ได้เท่ากับ 28 ถูกไหมครับ จากนั้น โจทย์มีเลข0อยู่ 3 ตัว นักเรียนก็นำ0 3 ตัวไปเติมต่อท้ายที่คำตอบของเราครับ ก็จะได้ว่า 4 คูณ 7,000 ได้คำตอบเท่ากับ 28,000 เป็นไงครับนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ต่อมาครับ ตัวอย่างที่ 4 9,000 คูณ 5 ได้ผลคูณเท่ากับเท่าไหร่ครับ วิธีคิดก็จะใช้ วิธีเดิมครับ เริ่มต้นนำ9คูณ 5 ได้เท่ากับ 45 ถูกไหมครับ จากนั้นที่โจทย์มีเลข0อยู่ 3 ตัว นักเรียนก็นำเลข0 3 ตัวไปเติมต่อท้ายที่ คำตอบของเราครับ ก็จะได้ว่า 9,000 คูณ 5 ได้ผลคูณเท่ากับ 45,000 นั่นเองครับ ต่อมาครับ ตัวอย่างที่ 5 ครับ 90,000 คูณ 8 ได้ผลคูณเท่ากับเท่าไหร่ครับ วิธีการก็คือจะใช้การคูณลักษณะเดียวกับตัวอย่างที่ 4 กับตัวอย่างที่ 3 เลยคือนำ9คูณ 8 ได้เท่ากับ 72 ถูกไหมครับ จากนั้นที่โจทย์มีเลข0อยู่ 4 ตัว นักเรียนก็นำเลข0 4 ตัวไปเติมต่อท้ายที่ คำตอบของเรา ก็จะได้ว่า 90,000 คูณ 8 ได้ผลคูณเท่ากับ 720,000 ครับ ต่อมาครับ ตัวอย่างสุดท้ายของบทเรียนในครั้งนี้ครับ ตัวอย่างที่ 6 9 คูณ 120,000 ได้ผลคูณเท่ากับเท่าไหร่ครับ วิธีการก็คือ นักเรียนนำ 9 ไปคูณกับ 12 ครับ 9 คูณ 12 ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ครับ 9 คูณ 12 ได้เท่ากับ 108 ถูกไหมครับ จากนั้น ที่โจทย์มีเลข0อยู่ 4 ตัว นักเรียนก็นำเลข0ทั้ง 4 ตัวไปเติมต่อท้ายที่คำตอบของเรา ดังนั้นก็จะได้ว่า 9 คูณ 120,000 ได้คำตอบเท่ากับ 1,080,000 นั่นเองครับ เป็นไงกันบ้างครับนักเรียน หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจ บทเรียนจากตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ หากนักเรียนหมั่นฝึกฝนทำการบ้านด้วยตัวเอง นักเรียนจะต้อง คิดเลขได้อย่างถูกต้องอย่างแน่นอนครับ สรุปท้ายบทเรียนจากบทเรียนเมื่อสักครู่สามารถสรุปได้ดังนี้ครับ แบบรูปในการคูณช่วยในการหาผลคูณได้ง่ายขึ้นในกรณีที่ หาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักคูณกับจำนวนหลายหลักที่ ตามท้ายด้วยเลข0เช่นกรณี3คูณด้วย 4,000 วิธีการก็คือนำ3คูณ4เท่ากับ 12 แล้วเติม0เท่ากับจำนวน0ของจำนวนที่คูณกัน นั่นก็คือเติม0ไปอีก3ตัว ผลคูณก็จะได้เท่ากับ 12,000 นั่นเองครับ จบแล้วครับนักเรียนเป็นไงกันบ้าง หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในบทเรียนในครั้งนี้กันนะครับ ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจ เรียนมาจนจบคลิปการสอนนี้นะครับ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทำแบบฝึกหัดที่คุณครูสั่งด้วยนะครับ นักเรียนจะได้ เข้าใจในบทเรียนนี้มากยิ่งขึ้น แล้วพบกันใหม่ในคลิปการสอนหน้า สวัสดีครับ